สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมังกรทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ กับการเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากสื่อสารบอกอะไรกับคุณบ้าง ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย มารับพลังงานดีๆกลับไปด้วยกันนะคะ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตจะดีหรือร้าย อยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ มาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรกับคุณบ้าง มารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรก Magician 9 ไม้เท้านะคะ Strength 2 ดาบ Queen of Pentacles Ace of Pentacles นะคะ 4 เหรียญ Death เป็นไพ่ พระพิฆเนศนะคะ แล้วก็ Page of Cups มีไพ่พระพิฆเนศปิดท้ายอีกหนึ่งใบ Splendor เป็นราศีที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้ความสามารถนะคะ คุณอยากจะเรียนรู้อะไรใหม่ๆในช่วงนี้นะ สามารถเรียนได้หมดเลยนะ เพราะว่าสติปัญญาดีเฉลียวฉลาด สามารถเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้อย่างรวดเร็วนะคะ แม้ว่าเป็นสิ่งที่คุณไม่เคยทำไม่เคยรู้มาก่อน แต่ถ้าคุณนะพยายามเรียนรู้หรือฝึกฝนพัฒนาความรู้ความสามารถ คุณก็จะสามารถทำสิ่งนั้นนะได้อย่างดี แล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยนะคะ เป็นช่วงที่คุณจะสามารถใช้ความรู้ความสามารถที่ค่อนข้างโดดเด่นในการสร้างความสำเร็จในการสร้างชื่อเสียง รวมถึงดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณด้วยนะคะ โอกาสในการทำเงิน โอกาสในการสร้างเงินสร้างรายได้ที่ดีมากๆ แล้วก็เป็นช่วงของการศึกษาเล่าเรียนด้วยนะ นักเรียนนักศึกษาช่วงนี้นะคะ ก็เรียนดีนะ ได้คะแนนสอบที่ดี ได้เรียนต่อ ได้ทำตามความฝันนะ อย่างที่ใจคุณปรารถนา เพียงแต่ว่าต้องตั้งใจเรียนด้วยนะคะ ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม วิชาไหนที่เราเรียนไม่เก่ง เราก็ต้องพยายามให้มากขึ้นนะคะ ก็จะนำพาคุณให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การเรียน แล้วก็เรื่องของหน้าที่การทำงานด้วยนะ แม้ว่าคุณ อาจจะไม่ได้เป็นคนเก่งแต่ถ้าคุณมีความพยายามที่มากพอนะทำอยู่เรื่อยๆฝึกฝนพัฒนาตัวเองคุณก็จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้นะคะแล้วก็ตอนนี้นะดวงชะตาเป็นใจด้วยทำอะไรก็ดูดีนะดูสำเร็จในทุกๆเรื่องนะคะแล้วก็โดดเด่นในเรื่องของการใช้คำพูดนะคะการสื่อสารการเจรจาที่ โดดเด่นนะคะ เกี่ยวกับการสื่อสารหรือการใช้คำพูดในการเจรจาต่อรองในเรื่องของผลประโยชน์ใดๆนะก็จะได้รับผลสำเร็จที่ดีมากๆนะคะพูดจาดีนะก็เป็นสีแก่ตัวก็พยายามพูดในสิ่งที่ถูกที่ควรอย่างเช่นพูดเพื่อสร้างรายได้นะคะสร้างเงินนะก็จะเป็นผลดีกับเราแต่ถ้าเราไปพูดไม่จริงหรือพูดว่าร้ายคนอื่นอาจจะนำความเดือดร้อนมาสู่คุณได้นะคะมันอยู่ที่ตัวคุณแหละนะว่าจะใช้เสน่ห์ในเรื่องของคำพูดใช้เสน่ห์ในเรื่องของความสามารถในทิศทางไหนนะถ้าเรานำไปใช้ในสิ่งที่ถูกต้องมันก็จะยิ่งทำให้คุณชีวิตของคุณมีแต่ความเจริญก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นแต่ถ้าใช้ในสิ่งไม่ดีชีวิตก็อาจจะตกต่ำได้ก็อยู่ที่คุณนะเลือกใช้ในเส้นทางไหนด้วยนะคะแต่ทำในสิ่งที่ดีนะทำในสิ่งที่ถูกต้องมันก็จะยิ่งเป็นผลดีกับชาวราศีมังกรนะคะอาจจะเป็นช่วงที่คุณต้องตัดสินใจหรือมีเรื่องให้ต้องคิดต้องจัดการอยู่ค่อนข้างเยอะมากๆอาจจะเป็นช่วงที่คุณกำลังวางแผนขยับขยายธุรกิจนะคะใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะช่วงนี้ก็อาจจะกำลังทำให้ธุรกิจเติบโตก้าวหน้ามากขึ้นอาจจะกำลังมองหาธุรกิจตัวใหม่หรือใครที่กำลังทำงานก็อาจจะหางานใหม่ที่มันเหมาะสมกับความรู้ความสามารถของเรามากขึ้นนะคะก็จะหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวคุณหรือบางท่านอาจจะมีช้อยนะให้เลือกมากกว่า1ช้อยก็ได้มีงานให้เลือกมากกว่า1งานนะคะก็ขอให้ตัดสินใจเลือกในสิ่งที่เราถนัดแล้วก็ชื่นชอบมันจะทำให้เรามีความสุขนะแล้วก็ไปได้ดีกับงานนั้นๆด้วยนะคะหรือเป็นช่วงที่ชาวราศีมังกรอาจจะกำลังวางแผนทำโปรเจกต์ใหญ่อยู่ก็ได้นะคะมีงานใหญ่งานสำคัญที่มาทดสอบความรู้ความสามารถอาจจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยนะแต่ว่ามันไม่ยากเกินความสามารถถ้าเราใจสู้สักอย่างนะคะจริงๆแล้วนะคนเป็นคนเก่งมากๆเพียงแต่ว่าอาจจะต้อง วางแผนให้ดีสุขุมรอบคอบให้มากขึ้นแล้วก็อย่าใจร้อนนะคะเพราะถ้าใจร้อนทำอะไรแบบหุนหันพลันแล่นไม่ฟังใครอาจจะ ทำให้นะการทำงานผิดพลาดได้นะคะก็เป็นสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะอยากจะสื่อบอกกับชาวราศีมังกรนะคะไม่ว่าคุณจะตัดสินใจในเรื่องใดนะตัดสินใจเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องปัญหาชีวิตในเรื่องใดก็ตามนะก็ขอให้ใช้การตัดสินใจบนหลักของเหตุและผลแล้วก็ความถูกต้องเราอาจจะไม่สามารถตัดสินใจที่ถูกต้องหรือถูกใจกับทุกคนได้นะคะอาจจะไม่เป็นที่พึงพอใจของทุกคนแต่ถ้ามันเป็นสิ่งที่ดีกับเราเหมาะสมกับเรานะแล้วก็ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนก็จะเป็นผลดีนะกับชาวราศีมังกรนะคะมีข่าวดีนะเรื่องของการแข่งขันด้วยนะใครที่อยู่ในช่วงของการประกวดหรือการแข่งขันผลงานแข่งขันกีฬาใดๆก็ตามนะคะชัยชนะก็จะเป็นของคุณแต่มันก็ต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อแรงกายนะต้องฝึกซ้อมต้องเพียรพยายามแล้วความสำเร็จนั้นก็จะเป็นของคุณนะคะความพยายามที่ไม่เคยทรยศใครก็จะนำมาซึ่งความสำเร็จแล้วก็ความเจริญก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นเป็นราศีที่มีเสน่ห์ในเรื่องของความรู้ความสามารถแล้วก็เสน่ห์นะคะในเรื่องของการพูดการเจรจาการสื่อสารนะวาจานี่ถือว่าพูดอะไรก็เป็นอย่างนั้นก็ขอให้พูดแต่สิ่งที่ดีไว้นะคะแล้วก็ช่วงนี้นะจะมีคนสนใจคุณเยอะขึ้นนะคะก็ด้วยความสามารถที่โดดเด่นของเรานั่นแหละอาจจะมีคนมาอยากมาร่วมงานกับเราชวนเราไปทำงานด้วยก็ได้นะคะหรืออาจจะเรื่องของการทำธุรกิจอาจจะมีคู่ค้าใหม่ๆสนใจร่วมทำธุรกิจกับเรานะคะมีลูกค้านะที่มาอุดหนุนสินค้าบริการของเราก็จะได้รับความรักความเมตตาจากคนรอบข้างนะทำอะไรก็ดูดีดูมีออร่านะคะซึ่งตัวเรานะก็อาจจะต้อง รักษานะภาพลักษณ์ของเราให้ดีด้วยนะคะด้วยการพูดจาไพเราะเพราะพริ้งไม่พูดโกหกแล้วก็การแต่งตัวก็ขอให้ มีความสุภาพนะคะแล้วก็รู้จักกาลเทศะมันก็จะยิ่งเสริมเสน่ห์ในตัวเราให้มีมากขึ้นคือเราไม่จำเป็นว่าต้องสวยต้องหล่อก็ได้นะไม่ต้องแบบหน้าตาดีแต่ถ้าเรามีบุคลิกภาพที่ดูน่าเชื่อถือมันจะทำให้การที่เราทำงานหรือทำสิ่งใดนั้นก็จะได้รับความร่วมไม้ร่วมมือประสบความสำเร็จในที่สุดนะคะมีข่าวดีนะเรื่องของการเงินด้วยนะใครที่กำลังรอคอยเงินจากที่ใดที่หนึ่งมีเกณฑ์ที่จะสมหวังนะคะซึ่งอาจจะเป็นเงินที่ เป็นค่าตอบแทนหรือเป็นการลงทุนอะไรไว้ก่อนหน้านี้นะที่คุณสมควรได้อะไรที่เป็นของคุณคุณก็จะได้รับนะคะจะมีเงินเข้ามาจากหลากหลายช่องทางจากการทำอะไรใหม่ๆจากการลงมือทำนะจากน้ำพักน้ำแรงของคุณซะส่วนใหญ่อาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะต้องปาดเหงื่อหน่อยแต่ ทุกๆหยาดเหงื่อแรงกาย มันก็แปรเปลี่ยนเป็นเงินทอง แล้วก็รายได้ที่จะเข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะคะ แต่เราหาเงินเก่งแล้วนะก็บริหารจัดการเงินให้ดีด้วยนะคะ อาจจะต้องศึกษาเรื่องของการลงทุนบ้างนำเงินไปลงทุนเพื่อก่อให้เกิดกำไรที่ดีในอนาคตนะคะหรือไม่อาจจะเป็นเรื่องของการเก็บออมให้มากขึ้นก็ได้นะลองศึกษาหาข้อมูลอะไรที่มันเหมาะสมกับเรานะคะ เกี่ยวกับการลงทุนก็จะทำให้เงินงอกเงยเพิ่มเข้ามามากขึ้นด้วยนะคะ แต่การจะลงทุนในสิ่งที่มันเสี่ยงเกินไปที่เราไม่ได้มีความรู้หรือมีคนมาชักชวนเราเป็นพวกโฆษณาชวนเชื่อต่างๆ ที่ให้ผลตอบแทนอะไรที่แบบมันเยอะเวอร์วัง อันนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ลองศึกษาหาข้อมูลหรือไม่ก็ปรึกษา ผู้รู้ผู้มีประสบการณ์ก็จะสามารถทำให้เรารอบคอบมากขึ้นในการทำสิ่งต่างๆ จะได้ไม่ถูกหลอกได้นะคะ สมัยนี้มิจฉาชีพก็เยอะเสียเหลือเกินนะมาทุกรูปแบบ ซึ่งเราก็ต้องมีสตินะในการใช้ชีวิตให้มากด้วย แล้วก็พยายามนะกอดเงินเราไว้ให้แน่นๆนะคะ จะใช้จะจ่ายอะไรก็คิดให้รอบคอบ คิดให้เยอะนิดนึง มันก็จะเป็นผลดีนะกับการเงินของคุณด้วยนะคะ มีดวงโดดเด่นในเรื่องของการเดินทางนะการเดินทางในช่วงนี้จะประสบความสำเร็จดี ใครที่ทำงานที่ต้องเดินทางบ่อยๆนะคะ อาจจะต้องไปพบลูกค้าทำงานนอกสถานที่นะไปดีลงานไปประมูลงานใดๆก็ตามนะก็จะได้รับความสำเร็จมีคนรักคนเมตตาได้รับการอนุเคราะห์ที่ดีนะคะ จากผู้หลักผู้ใหญ่หรือเพื่อนฝูง ได้เจอกัลยาณมิตรที่ดีที่คอย support ช่วยเหลือนะคอยที่จะสามารถพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันได้นะคะ อาจจะเจอคนที่เรารู้สึกถูกชะตาเป็นเพื่อนใหม่ หรือเป็นคนที่เข้าใจเรารับฟังเรามากขึ้นก็ได้นะคะ เพราะว่ามีไพ่ของความสัมพันธ์ดีๆ มีคนมาใจดีหรือมารู้สึกดีกับคุณก็ได้นะคะ อาจจะหมายถึงความรักของคนโสดนะ ถ้าคุณโสดช่วงนี้นะมีเสน่ห์ที่ดึงดูดคนใหม่ๆนะที่อยากจะเข้ามารู้จักกับคุณ ซึ่งก็มีมาหลากหลายแบบก็ต้องมีสติให้มากๆกับเรื่องของความรักนะอย่าไป หมกมุ่นกับความรักมากเกินนะคะ ยังไงซะเราก็ต้องมีเวลาให้กับงานให้กับการหาเงินของเราด้วยนะอย่าให้แบบความรักมาทำให้การงานของเราเสียได้นะคะ ก็แบ่งสรรนะเรื่องของเวลาให้ดีด้วยนะคะ ก็เป็นราศีนะที่โดดเด่น ในเรื่องของความรู้ความสามารถสติปัญญา แม้ว่าคุณจะอยู่ในช่วงของวิกฤตหรือ ความยากลำบากต่างๆก็ตามสุดท้ายแล้วคุณก็ใช้สตินี่แหละนำพาให้ก้าวข้ามอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้นะคะ อาจจะเป็นช่วงที่คุณต้องเหนื่อยนะจะได้เงินได้ความสำเร็จอะไรมาสักอย่างเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่มันก็ไม่ยากถ้าคุณ เพียรพยายามแล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจนะคะ อาจจะมีท้อบ้างเหนื่อยบ้าง แล้วก็หยุดพักแป๊บหนึ่งนะแล้วก็เดินต่อนะคะ เดินหน้าไปต่อนะทำต่อไปก็จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จได้ เพราะว่าไพ่แห่งชัยชนะ ผู้ชนะนะอยู่เคียงข้างคุณเสมอเลยนะคะ แล้วก็มีดวงการเงินที่เหมือนจะฟื้นตัวดีขึ้นนะหรือใครดีอยู่แล้วก็จะดีแบบทวีคูณกันเลยนะคะ ดวงการเงินนะพุ่งแรงดีมากๆ แต่ก็ต้องรอบคอบให้มากในการใช้จ่าย เพราะว่าอาจจะมีเผลอนะใช้จ่ายเงินแบบขาดสติ ใช้จ่ายเงินมือเติบบ้างนะก็ขอให้ระมัดระวังด้วย รวมถึงช่วงนี้คุณจะค่อนข้างมีเสน่ห์ต่อผู้พบเห็นเสน่ห์ทั้งเรื่องของภาพลักษณ์แล้วก็เสน่ห์ในเรื่องของความรู้ความสามารถนะคะ ซึ่งเราก็สามารถใช้เสน่ห์เนี่ยในการทำมาหากินอย่างเช่นถ้าคุณเป็นพ่อค้าแม่ค้านะมีเสน่ห์ในเรื่องของการเจรจา ต่อรองนะคะก็อาจจะมีลูกค้านะชื่นชอบใน วาจาของคุณก็ได้นะคะรวมถึงความอ่อนน้อมถ่อมตนที่มันจะทำให้มีคนรักคนเมตตาเรามากขึ้นนะก็เป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดที่จะทำให้มีคนเข้าหาเรามากขึ้นแล้วก็จะเป็นผลดีกับอาชีพที่คุณทำอยู่ด้วยนะคะก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจนะข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุน ให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการเงินทองไหลมาเทมามีคนรักคนเมตตาสุขภาพร่างกายแข็งแรงเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ